คันนี้นะครับ อาการลูกสูบติดนะครับ ขาสตาร์ทยันไม่ลงเลยนะครับ ดู เราจะเปิดดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ คือคือยันไม่ลงเลยนะครับ เป็นรถน้องๆเขาเอามาให้ซ่อมนะครับคันนี้ วิธีการถอดนะครับ น้องๆ มือใหม่นะครับ สามารถทำเองได้นะครับ คือคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นลูกสูบติดนะครับ ที่ภาษาช่างเรียกว่าลูกสูบติดนะครับ คือขาสตาร์ทยันไม่ลงนะครับ ตอนนี้ติดกล่องซิ่งมานะครับ อาจจะแรงเกินนะครับ วิธีการถอดคือง่ายๆเลยครับ ถอดเปลือกออก คือพวกเซ็นเซอร์พวกนี้ถอดออกให้หมดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ถอดออกให้หมดเลย ดึงปลั๊กออก เซ็นเซอร์อุณหภูมิจับท่อไอเสียนี่นะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ หัวเทียนถอดออกให้หมดเลยนะครับ แม็ก ลิ้นเร่งตัวนี้ถอดออกเลยนะครับ เพื่อจะได้สะดวกนะครับ ตัวนี้น็อตตัวนี้ถอดออกเลยนะครับ ถอดออกเลย ฝาหน้าถอด ถอดฝาหน้า คลิปนี้จะไปแบบเร็วเลยนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ ไม่ไม่ยากเหมือนประกอบนะครับ ตอนประกอบเนี่ยจะยากนิดนึง คือตัวนี้ถอดออกได้เลยนะครับ มันจะมีน็อตสี่ตัวนะครับ น็อตสี่ตัว แล้วไปด้านโน้นนะครับ เราจะมาถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับ ถอด โซ่ราวลิ้นนะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้นคือต้องถอดออกนะครับ โซ่ราวลิ้นต้องถอดออก และมีน็อตสองตัวตรงนี้ข้างในนะครับ น็อตสองตัวข้างใน นี่นะครับ อย่าลืมถอดนะครับ ถ้าน้องๆมือใหม่นะครับ ถ้าไม่ถอดน็อตตัวนี้ออก ไปเคาะเคาะเคาะอย่างนี้ไม่ออกนะครับ พังนะครับ น็อตสองตัวนี้นะครับ ห้ามลืมนะครับ ไปดูฝั่งโน้นก็ได้ นี่นะครับ ต้องถอดออกนะครับ ต้องถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ มันถึงจะออกได้นะครับ นี่นะครับน็อตมันจะเป็นยาวประมาณนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับ น้องๆมือใหม่นะครับ ถอดตามนี้นะครับ ถอดตามนี้ก็คือ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หลักการการถอดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีน็อตสองตัวด้านในนี้นะครับ คือน่าจะใช้ค้อนพลาสติกหรือว่าค้อนอะไรเคาะเคาะออกเบาๆก็ได้นะครับ หรือว่าดึง หรือว่าดึงดึงออกเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าดึงดึงออกเลยก็ได้ นี่นะครับ มันจะออกมาลักษณะนี้นะครับ โอ้ยนี่นะครับดู นี่วาล์วไอดีนี่วาล์วไอเสียนะครับ วาล์วก็ปกติอยู่นะครับไม่น่ารั่ว นี่นะครับที่สาเหตุที่มันติดนะครับน้ำมันไม่หล่อเลี้ยงนะครับน้ำมันไม่ไม่ขึ้นมาหล่อเลี้ยงลูกสูบนะครับตัวนี้ คือติดแน่นเลยนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ด้วยนะครับถอด ลูกกลิ้งประคองโซ่นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าลูกกลิ้งประคองโซ่ วิธีการถอด ไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเวลาใส่มันจะซับซ้อนนิดนึง ตัวนี้ก็ลืมถอดต้องถอดตัวนี้ด้วย ใช้วิธีเคาะก็ได้นะครับเคาะเบาๆก็ได้นะครับเพราะว่าลูกสูบมันติดอยู่นะครับน้องๆตัวนี้ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้แตก เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นโลมิเนียมนะครับเคาะเบาๆก็ดึงออกได้นะครับ นี่นะครับ เทคนิคไม่ยุ่งยาก นี่นะครับคือเราต้องดึงออกได้เลยนะครับ มันจะแน่นนิดนึงเพราะลูกสูบมันติดนะครับ เคาะเคาะเคาะแป๊บเดียวออกครับ น้องๆที่เจออาการแบบนี้ทำเองได้นะครับ นี่แหละที่ช่างเขาเรียกว่าสาเหตุลูกสูบติดนะครับน้องๆที่ชอบความแรงนะครับ คือน่าจะได้เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับเปลี่ยนลูกสูบตัวนี้ใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกสูบตัวนี้ใหม่ ว่าคืออาการลูกสูบติดน้ำมันไม่หล่อเลี้ยงข้างบน นี้นะครับ ทำให้ลูกสูบติด คือหลักการที่เราจะซ่อมบำรุงคือ ต้องเอาตัวนี้ไปคว้านใหม่นะครับ เอาตัวนี้ไปคว้านใหม่ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาตัวนี้ไปคว้านใหม่เข้าร้านโรงกลึงนะครับร้านโรงกลึง แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูนะครับตอนตอนประกอบนะครับตอนนี้ คลิปนี้ วิธีการถอดฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับน้องๆมือใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ